เอาเลยครับเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่ม หมวก F กันนะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยหมด แปดพัน เก้าพัน เพชรและมาดูพี่สิจะหมดเท่าไหร่คงไม่เหมือนคนอื่นเขาหรอกมั้ง มาดูครับซึ่งเราจะต้องเก็บโทเค็นให้ครบห้าเหรียญนะไม่ต้องพูดมากครับสิบครั้งแรกไปเลย สิบครั้งแรกเราก็โอ้ ชื่นใจเลยถ้าออกอย่างเงี้ยชื่นใจ โอ้ยลูกแก้วมาแล้วครับน้อง รู้สึกชื่นใจขึ้นมาเลยเราได้ลูกแก้วแล้วนะไปครับอีกสิบครั้ง โอ้โหอะไรวะเนี่ยชื่นใจอันเนี้ยหวานเจี๊ยบเลยปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะออกลูกแก้วดีขนาดเนี้ย โอ้โหสองครั้งลูกแก้วสองลูก อือหือ ก็คนมันดวงดีอะน้องพวกเองมันเกลือกันพี่เป็นคนที่ดวงดีนะมาดูอีกหนึ่งครั้งครับ เอ๊ะกล่องสีทองก็ยังสีทองอยู่นะครับโอ้โหแม่งเริ่มมาแล้วไปครับครั้งที่สี่ โอ้โห ลูกแก้วแค่ข้างหน้าเองนะไม่ออกครั้งที่ห้าครับไป โอ้โห ได้กลิ่นเค็มๆมาแล้วนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ารถคว่ำหน้าบ้านโอ้ยไม่ได้นิดเดียวนึกว่าจะได้วะ แม่งรถน่าจะคว่ำหน้าบ้านรถเกลือด้วยนะครับตอนนี้ น่าจะหล่นเต็มหน้าบ้านแล้วหรือเปล่า ลูกที่สามอะไรจะออกอ่ะโอ้โหทำไมลูกแก้วมัน มันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ออกนะครั้งที่ไรเราก็ไม่รู้นะลืมไปแล้วเนี่ยกดเพิ่มไปเนี่ย ไม่เอาได้ไหมชุดอะไรเนี่ยครั้งต่อไป สวยเหมือนเดิมเลยพี่ว่าเราพักก่อนไหมอ่ะ อันนี้ก็จะตันอยู่แล้วนะไปครั้งหนึ่งไป อาหารหมา <laughs> เฮ้ยทำไมสองครั้งแรกออกง่ายทำไมหลังๆไม่ออกแล้ววะเดี๋ยวเราไปย่อยกันเลยครับเนื่องจากเต็มไปแล้วนะหมุนได้สามสิบสองครั้งมาดูกัน โอ้โหหวานเจี๊ยบได้แล้วคนเป็นดวงเดียน้องโหย่อยเราได้อ่ะ ได้จริงใช่ไหมอ๋อนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วโอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาสองลูกสามลูกแล้วนะ เฮ้ยหมวก F อีกคนไทยแค่สองโทเค็น เดี๋ยวเราย่อยนะครับได้อีกสิบเอ็ดครั้งไป โอ้ รู้สึกว่ามันเริ่มมันก็เกลือๆอยู่นะ ไปเถอะตอนนี้ยังยังหมดน้อยไงยังไม่ได้ซีเรียสแต่เขาบอกว่าลูกสุดท้ายออกยากมากๆเลยใช่ไหมอ่ะกดเลยไม่ต้องลุ้นแล้วไปต่อครับไปต่อ แม่งกดเพลินแม่งกับเพชรก็ยุบไวเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมลูกที่สี่ไม่ออกเลยวะสามสี่นี่ออกยากนะหนึ่งสองออกง่ายมากเลยอะเกินปุยมุ้ย โอ้ my god ทุกคนมีสูตรกดไหมอะ <laughs> ต้องใช้สูตรแล้วแหละพี่ว่าไม่น่าลอกแล้ว โอ้โห ไม่ออกแล้วว่า เฮ้ยลูกสี่มันหายไปไหนโอ้โหกระเป๋าเต็มอีกรอบนึงแล้วนะครับไปย่อยเลย ดูเหมือนว่าที่เขาบอกบอกกันนี่มันโอ๊ยได้ได้แล้วออกสองลูกหรือเปล่าวะอุ้ยได้แล้วว่าคนเป็นดวงเดียวน้องเหลือลูกเดียวแล้วนะ สวย โอ้ยอาจจะไม่เหมาก็ได้เราย่อยก่อนครั้งนี้อาจจะได้เลยก็ได้ใครจะไปรู้ปะล่ะไปเลยสิบครั้ง ไม่ได้นะไปย่อยอีก ระดับเรามันต้องย่อยน้อง โอ้ ลูกสุดท้ายลูกอาถรรพ์หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยแต่ตอนนี้เราหมดไปแค่ สองพัน สามพันเพชรเองนะเฮ้ยหมดไม่เยอะนะเนี่ยตอนเนี้ย ยังหมดน้อยยังหมดน้อยไม่ได้หมดเยอะไม่ได้หมดเยอะโอเคครับไปต่ออีกสิบครั้งไป ลูกสุดท้ายนี่เขาบอกออกยากอุ้ย ไม่ได้อะอาหารหมามึงแม่งเอ้ยแม่งตัดหน้าอีก ลุ้นอยู่นะตอนนี้จิกจิกเก้าอี้แล้วด้วย เราอาจจะหมดน้อยสุดหรือเปล่าตอนนี้หมดไปแค่สี่พันเพชรนะพี่ท็อปอะเอาแล้วไง ถ้า ถ้าลูกสุดท้ายมันไม่ใช่ออกมันไม่ใช่แบบมันยุบไปห้าพันเพชรเลยจบเหตุเนี่ย ไปครับลูกสุดท้าย ออกจงออกจงกู โอ้ อาหารหมาอีกแล้ว อะไรอาหารหมาชอบตัดหน้าจังวะลูกสุดท้ายโทเค็นสุดท้ายนี่เองไม่ออกให้ดีๆเลยใช่ไหม เราจะเป็นผู้เฮ้ย อาหารหมาอีกแล้วมึงแม่งทำไมมันล็อกอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่เอาอาหารหมาได้ไหมอ่ะ ดูสิใกล้ๆอาหารหมาอีกแล้วอ่ะกระเป๋าเต็มรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับย่อยอีกแล้วไปเลยน้อง สามสิบเอ็ดครั้งนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย <laughs> หมดเยอะว่ะ ดูเหมือนว่าออกเหมือนจะออกง่ายแต่มันยากจังวะ ตอนนี้เหลือแค่แปดหมื่นแล้วนะ เพชรแปดหมื่นหนึ่งพันแล้ว แม่งเอ้ยไม่มีท่าทีที่จะออกเลยวะน้อง ลูกสุดท้ายมันจะออกยากจริงเหรอ อ้าย ไม่ ไม่จริงไม่จริง เอ้า อะไรวะเนี่ย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเพชรจะหมดแล้วนะ เราจะหมดหกพัน หกพันเพชรแล้วนะ ลูกสุดท้ายไปไหนรองเท้ามาทำไมอ่ะ แต่ตอนนี้เพชรเราก็หมดไป หกพัน เพชรเป็นที่เรียบร้อย โอ้ my god หกพัน เพชรแล้วไม่ออกวะน้องไปเราย่อยเลย อือหือ โอ้โห จนกระเป๋าตันรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห โอเคครับเราย่อยเผื่อออกไง เนี่ยได้สองครั้งออกเลยเนี่ยตกใจตายห่าเลยนะไม่ออกครับน้อง หกพัน เพชรไปแล้วนะครับผ่านไปไวมากกดเพลินๆเลยครับน้อง เราจะเราอยากได้ถูกกว่าคนอื่นอะ สักเจ็ดพันอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าอะแต่ลูกสุดท้ายนี่แกไม่ออกจริงๆอะ โอ้โห อือหือ ทุกคนเราต้องไปรีเกมหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ออกไปรีเออขอเข้าใหม่ดีกว่าแม่งอะไรวะเนี่ยจะเจ็ดพันแล้วนะ เองก็ไม่ให้จริงๆเหรอคะหมวกเอฟเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่มาว่ะ รู้สึกว่าเกลือแล้ว รู้สึกว่าเกลือแล้วนะ มันเราก็แปดพันเนาะน่าจะแปดพันแหละไปเถอะลองไปมาขนาดนี้แล้วเนี่ยแม่งไม่ใกล้ลูกแก้วเลยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้แม่งใกล้ลูกแก้วเดี๋ยวนี้ไม่ออกเลยแม่งมาอะไรก็ไม่รู้นี่ กระเป๋าเต็มอีกแล้วนะครับมาย่อยอีกรอบนึง ขอเธอ หมวกเอฟอ่ะมาเถอะน้อง ไปครับย่อยก่อนย่อยก่อน กระเป๋าตันหมดแล้วเนี่ย มันอาหารหมาอีกแล้วจะร้องไห้แล้วนะถ้าเองจะออกอาหารหมาให้พี่เยอะขนาดเนี้ย โอ้โหอาหารหมาแม่งตลอดใกล้ลูกแก้วเนี่ย อาหารหมาเยี่ยม ดีมากขอบคุณอาหารหมาให้เก่งจังนะอาหารหมาเนี่ยโอ้โหตลอด อืมสวย <laughs> ไม่ออกเลยจริงๆข้ามไปนู่นข้ามไปนี่ ต่อ น้องพี่ว่ามันแปลกๆแล้วป่ะ พี่จะหมื่นเพชรแล้วอะไรวะเกินไปป้าจะหมื่นเพชร น้องมันไม่จริงใช่หรือไม่ ไปน้อง พี่ว่าพี่จะไม่เกลือนะแต่ทำไมกลับมาเกลือกว่าชาวบ้านเขาวะ ว่ากูได้ได้เลย และเราก็ได้ในที่สุดนะครับผมสุดยอดลูกสุดท้ายพอดีครับรีบรับก่อนเดี๋ยวมันหายรับก่อนเดี๋ยวมันหายไปไม่ได้ไม่ได้เปิดเลยสวมใส่เลยน้องเดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวเรามาคำนวณครับว่าเราหมดเป็นกันไปกี่เพชรนะครับแต่ไม่อยากจะคำนวณไม่อยากจะรู้เลยว่าเราหมดไปเท่าไหร่วะ แม่งเอ้ยเดี๋ยวเรามาตอนแรกมี แปดหมื่นหกพันสิบสาม ใช่ไหมเรามาลบด้วยกับ เจ็ดเจ็ดหกร้อย เท่ากับหมดไป แปดพันสี่ร้อยสิบสาม เพชรนะครับสำหรับพี่ท็อปนะไม่รู้ว่าน้องๆคนไหนหมดก็เท่าไหร่ใครหมดเยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับใครที่น้อยกว่าพี่ก็ถือว่าดวงดีมากๆเลยนะเนี่ย โอเคครับสำหรับกิจกรรมหมวก F นี้นะครับผม
Life is about overcoming obstacles.
เราก็ได้มาเรียบร้อย ในงบ แปด พันสี่ร้อย
What have you overcome lately?
เพชร นั่นเองครับ คิดให้ดีนะครับถ้าใครจะเติมนะครับขอคนที่มีเงินเนาะถ้าเป็นเด็กน้อยเนี่ยไม่มีเงินเนี่ยไม่มีรายได้เนี่ยลบแนะนำนะอย่าสุ่มเลยนะครับผมเออเก็บเงินไว้อย่างอื่นดีกว่าไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยเนาะดีกว่าแล้วกันนะครับเอา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มซะ
Life is about overcoming obstacles. What have you
โอ้ my god และเราก็ได้มาแล้ว